ครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม สวัสดียามเที่ยงเที่ยงบ่ายๆครับผมอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกท่านนะครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม หลังจากที่เงียบหายการไลฟ์สดไปดนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้ถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้เบิ่งกันฝนตกครับผมฝนตกแบบ บัดพอเวลาถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ สวัสดีครับผมผู้ชม ตอนนี้90ท่านนะครับผมที่กำลังเข้ามารับชมนะครับผมสวัสดีครับอ้ายเสือใหญ่ครับผม ถามชน ตกครับผม แน่นอนสุระฟาร์มครับผมอยู่ดีเมียงครับผม เฮียตั้มหำตรงครับผมสุระฟาร์มเจ้าของสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับผมอยู่ดีเมียงครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม สวัสดีครับผมไอ้ตีใหญ่ครับผม ของใหญ่นะหมอเนาะครับเนาะไอ้ตีใหญ่ครับผมชลบุรีฝนตกแห้งบ่ครับผม มีโอกาสได้ถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับผม ไปพอถ่ายทอดสดไปบ่เห็นลูกเห็บเลยครับผมเห็นแต่มัดบักโทนครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม บ่าวน้องเอาอึ่งมาฝากหน่อยครับผมแมนบอละไอเสือใหญ่ ไม่ บ่ทันได้ไปไต่เลยเอาอึ่งมาฝากในเพิ่นวะ เอา สวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีทางลาวนะครับสบายดีครับผมไอ้แม็กลิมโนธรรมศรีมโนธรรมครับผมครับอยู่ดีมีแห้งครับผมอยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งเนาะครับผม อยู่ดีมีแห้งปลอดภัยปลอดภัยทุกผู้ทุกท่านครับผม วันนี้ก็เป็นโอกาส เป็นมือสันวันดีครับผมไปลงไปข้างล่างครับพี่น้องไป ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงโอ้ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่โอมครับ พี่โอมครับผมพี่โอมประกาศลงไปข้างล่างแต่หาเล่นเกมอยู่บนบ้านนะพี่น้องเนาะ เจอฝนสาดบอกแห้งเลยครับผม สวัสดีครับ บ่าวอาทิตย์สัตนันนะครับผม อยากไปกินงูนำดีครับบ่าวน้องครับผมโอ้ยไออาทิตย์เท่านะครับเนาะ สวัสดีครับผมไอเสือไงช่วงนี้ บักสีเดอ ไปออกงานหรือครับบ่าวสีเดอไปออกงานหรือครับ สีเดอนอนซักว่าวอยู่บ้านครับผมช่วงนี้ สีเดอเพิ่นบ่ค่อยมีแห้งครับผม แต่มีแห้งเฮ็ดกิจกรรมอยู่ในบ้านครับผม ฝนตกนะครับเนาะจนเปียกหมดครับผม สาดกันลืมเอาเข้าไว้เลยโอ้ย บ่ทันแล้วพี่น้อง เป็นจังไดครับผมสอบถามนะครับผมมาทางอื่นฝนฝ่าเป็นจังไดฝนฝ่าตกบ่ ครับพ่อได้น้ำอยู่ครับผมเห็นว่าน้ำใน ทางครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม หลังคายังอยู่ดีหรือเปล่าบ่าวกายซาเวียนะครับผมสายเหลืองของเรานะครับผมเข้ามารับชมแล้วอยู่ดีแม่งครับผมบ่าวกาย อย่าสิไปรอจับดากเล็กหน่อยเด้อ อย่าเด้ออย่าเด้อฝ่าลงฝ่าลง ได้ ช่วงนี้ครับบักทั่วพระครับผม บอกทั่วผ้าครับผมแม่เฒ่าแล้วก็ บอกทั่วผ้านะครับเนาะ ผมก็มีหน้าที่นั่งเบิ่งครับผม เว้าเสียงดังแฮงบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิได้ยินครับ ผมมีแต่เล่าแหละครับผมปอกให้ครับผมเห็นบ่ ตัวพระ อยากได้แนวอยากได้พันธุ์ก็ มาเอาเด้อครับเด้อปีนี้ครับผม มีทุกบ้านครับผมทุกหลังคาเรือน นี่ครับผมบอกเสื้อผ้ากับบ้านหนึ่ง สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผมที่เขามารับชมใหม่ครับผมตอนนี้140ท่านนะครับเนาะ เป็นได้กับอยู่ดีมีแห้งกันครับผม <coughs> ไปไสมาไสกับสวมหน้ากากนะครับเด้อ ได้ยินข่าวว่า คันอยู่ ด้วยกัน เพิ่นบอกว่าภรรยาหรือสามีถ้านั่งรถด้วยกันผู้ใดผู้หนึ่งตั้งแต่2คนขึ้นไปไม่สวมแมส เขาสิใบดากโอ้ยโอเมน ไอ้ลุงตู่ว่าสิปรับครับผมปรับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับผม สั่งแม่ยายทำไวๆหน่อยครับผม <laughs> อย่าเอาเสียงดังครับผมเบาไกลครับผมเอาเสียงดัง เฮ็ดเร็วๆแน่ เฮ็ดเร็วๆแน่ไม่เท่าเฮ็ดเร็วๆแน่ อย่าซ่าอย่าซ่า อย่าซ่าแม่เฮ็ด เร็วๆเลย ปอกข้างบนปอกเลยปอกเลยปอกเร็วๆ โอ้ปอกเร็วๆเลย เราไม่ได้ยินเสียงเราครับ <laughs> อยู่ดีมีแห้งพี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับผม สบายดีสบายดี ห้ามตรงห้ามตรงทุกผู้ทุกท่านครับผมแข็งแรงแข็งแรงใส่แมสสวมหน้ากากครับผม
ไป
โอ้ยไป ปักเสียแล้วอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ ได้แบบโทษยังหยานนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ทำเป็นติ๋มนะมึงไอ้ทูน ทำเป็นติ๋มนะมึง แย่ไปกัดเขา ได้ยิบจังบักไล่เข็มพี่น้อง รถแลนฟันนี่ครับผม ฝนตกมาแล้วครับพี่น้อง ได้ ถังหนึ่งครับผม ขันแมนไปเป็นนี่เนี่ยได้หลายถังครับ บรรยากาศ เป็นตานอนนะครับเนาะไอ้เสือใหญ่ มาสารครับผมจัดการให้เราด้วยครับผมไอ้เสือใหญ่ครับผมสั่งแม่เฒ่าให้แล้วครับผม อันนี้เปลือกบักทั่วพระราครับผม เปลือกบักทั่วพระเปลือกบักทั่วพระก็น่าสีบ้านนองก็น่าเสียไปฝุ่นครับผม เอาไปเป็นปุ๋ยใส่ต้นไม้แล้วก็ใส่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปข้างนอกบ่ได้ครับผม แต่ไปข้างนอกนี่เปียกฝนครับ ถ้าแม่นเป็นสมัยก่อนนี่เคยว่าได้ปั่นน้ำตากครับผม สมัยทุกมือนี่อ้วนล่ะครับผมตึง สมัยก่อนนี่เอ้ยพ่อแม่ครับผมสุดยอด โอ้โหหล่นแล้วครับหล่นแล้ว สมัยก่อนนี่แล่นเล่นน้ำนะครับผมกับผู้สาวแก่ผาปะตัวนี่เอ้ยฝุ่นตัวเป็นแล่นดาวดาเขาครับผมสมัยก่อนครับ สาวสำน้อยรุ่นเดียวกันครับผม มวนมาครับ ฮะ
วัน
สนุกไหม อันนี้ถือว่าเชยมาก สมัยก่อนนี่ เห็นฝนนี่แลนอ้อมเฮียเหรอครับผม การบอลแลนอ้อมเฮียก็หาจังหวะ ตรงน้ำใส่องใส่ห้างริมครับผม คุณตัวเพิ่น โอ้ฝนเนาะครับเนาะ สุดๆมาเลยครับผมมืดครึ้มฟ้าครึ้มฝนโอ้ยถักแห้ง ปอกเสร็จแล้วนะเอาเปลือกมาทิ้งแล้วนะ ปอกเสร็จแล้วเนี่ยเอาเปลือกมาทิ้งแล้วนะคุณแม่นะเปลือก ถือว่าเร็วอยู่นะคุณแม่ <laughs> อุ้ยที่กากไอ้เจ้าหัวเหรอพี่น้องเลย ครับผมบรรยากาศนะครับเนาะ บรรยากาศยาม <coughs> เว้นๆครับผม ฝนก็ค่อยๆลงมาเรื่อยค่อยๆลงมาเรื่อย มื้อแรกนี่ก็สิออกหาจับอึ่งโอมหาสายชาร์จให้พอได้ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
สายชาร์จพอสิพาจับอึ่งเลย
ไม่ใช่พ่อใส่ละ
พอไว้ถึงเฮือนสายชาร์จแบตไหมให้หรอ
มันเป็นไหน
อยู่ใต้ครับผมหัวแก้วหัวแหวน
ไม่ได้ไหนหรอ
ครับพอจะเอาชาร์จแบต ไอ้ครับผมแนวชาร์จเนี่ย
ไม่ใช่แต่น้ำร้อนไม่เป็นหัว
ครับผม บวบครับผมกำลังออกดอกออกอย่างนะครับเนาะ น้ำฝนครับผม เนี่ยถ้ามีกับพ่อเดี๋ยวจะอึ้งครับผม อึ้งเผาก็เริ่มเสียออกแล้วครับ บ่มีแห้งเอ้ยไปหาจับอึ่งหาแนวจวดแนวหยังเนาะพี่น้องเนาะโอ้ ฝนตกมาแต่ละเทือทั้งที่เนาะ หาแนวเป็กแนวแก่กันน้ำตกมาแล้วครับผม เอาพี่น้องกันนะก็อยู่ดีมีแห้งสบายดีทุกผู้ทุกท่านนะครับเนาะสบายดีสวัสดีครับผม ไอ้เสือใหญ่มาตรฐาน อาทิตย์เว้าแห้งๆมาน้องครับผมครับครับ เว้าแห้งไม่เท่านั้น แม่มันหันมาเลยครับผม เอา ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป มันมาสวัสดีสวัสดีสวัสดี ไอ้บ่าวกายปลาบืนแล้ว ปลาบืน ปลาเป็นอย่างคือบืนครับปลากาย สอบถามรายละเอียดนะครับผม ปลาบืนแล้วมันมาครับผม สวัสดีFC ทุกผู้ทุกท่านนะครับเนาะ ตอนนี้ก็300ท่านครับผมที่เขามารับชมในตอนนี้ครับผมไอโดยเฉพาะไอเสือใหญ่ครับผม ทางชลบุรีตกแล้วไอสุราฟาร์มแน่นอนแน่นอนครับผมตก ใส่บอกข่าวนะครับเนาะ ไอแม็กซีริมโนธรรมครับผมสบายดี
พ่อ
ไออาทิตย์สัตนันครับผมครับผม
พ่อ
ไอเสือใหญ่ไอเสือใหญ่
ไม่เห็นเลย
บ่าวกายซาเวียไอเสือใหญ่ครับผมโอ้คอมเมนต์ครับผม ว่าแห้งแหน่บ่าวอาทิตย์สัตนันครับผม บ่าวกายซาเวียฝนตกปลาบืน ไออาทิตย์สัตนันคือบ่ประจับปลาบืนครับผมบอกไปมันเป็นตาย่านครับผม ฟ้าเหลื่อมตัวมือนี่ขี่ฟ้าสองฟ้ามันหายเนาะพี่น้องเนาะ
บ่เห็นเลย บ่เห็นเลย
เป็นไงครับผมสถานการณ์มื้อนี้เพิ่มขึ้นอีก9ท่านครับผมสุรินทร์ เป็นยอดตอนนี้90กว่าแล้วครับผมสำหรับ <coughs> สถานการณ์ โควิดครับผม <coughs> สำหรับสถานการณ์โควิดนะครับเนาะอ้าวสวัสดีครับผม อีสาน บ้านนางงอเฮ้ยสวัสดีครับผมอยู่ดีไม่แห้งนะครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีอยู่ดีไม่แห้งครับผม
บ่เห็นอ่ะ
บ่เห็นกับบ่เห็นบ่เป็นหยังครับผม <coughs> หันกินข้าวกินน้ำยังเนี่ย
นะ
พี่น้องครับผมกินข้าวกินน้ำยังเนาะทุกผู้ทุกท่านครับผม บ่แม่นหยังนะครับผมเรื่องของเรื่องไอ้ถึงไม่ออกโทรมาปลุกครับผมนอนจนหอดเที่ยง แม่ออกบอกว่าอยู่สาย เดี๋ยวไปหน้าบ่ เพิ่นก็ไปโรงเรียนเพิ่นไปเขาเวรนะครับเนาะก็บอกว่าโอ้ยไปอยู่ ไปในความฝันว่าซั่น พี่น้องครับผมดูแลสุขภาพทุกผู้ทุกท่านครับผมจังไดกะ อยู่ดีแม่งตั้งใจตั้งใจครับผม ตั้งใจอดเอาอดเอาใหญ่แล้วเนาะครับพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม อยู่บ่อขี้เป็ดปลามันบืนออกแล้วอ่ะอ่ะอ่ะบ่าวกายครับผมอารมณ์มันขันคือยังไงโอ้ เอามาแล้วครับมาแล้วครับผมฝนตกแห้งแล้วครับเนาะเนาะ อยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งหำตรงทุกผู้ทุกท่านหำตรงทุกผู้ทุกท่านหำตรงทุกผู้ทุกท่านเงินทองไหลมาเทมาเงินทองไหลมาเทมา อายุวันนะสุขาภระอายุวันนะสุขังพลัง อยู่ดีมีแหงเงินทองไหลมาเทมาเต็มองค์ ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ทุกผู้ทุกท่านเทิน ทั้งครอบครัวและตัวท่านเอ่ยสุขสมหวังในทุกๆเรื่องครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านบ้านน้องกาสิไปชาร์จแบตแล้วครับผม กาสิไปชาร์จแบตแล้วกาตั้งใจตั้งใจกันนะเด้อครับพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามารับชมกันครับผมสบายดีสบายดีทุกผู้ทุกท่านครับผมสวัสดีครับผม